ว่าอะไร ชุดไม่ล่าสุดจีน่ะ ที่หิ้วมาใช่ไหม
มาคือสวยแท้
สุดยอดเลย
คือสวยแท้ พ่อเอกกำลังเสริมสวยค่ะ
ค่ำนี้นะครับ พ้อกันอยู่โรงเรียนบ้านโคกสว่างตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ไปนอนหมดเดียวกันบ่
พ่อจองมาเลยดิ
หาแนวกิน
ห้าห้องหกห้องแม่นต้มอึง ต้มอึงกันยังเอาไปเวียบในเซเว่นบ่
เออ ได้ เดี๋ยวจัดการให้ เอาไปเซเว่นซะก่อนที่จะเข้าไป สาธุคนหลายในเด้อมื้ออื่น
มื่อนี้ตุ๊กแกผีสปานะครับมาเอง มื่อนี้จัดไปแล้ว พ่อจัดไปแล้วยังสบายเลย
ปากบ่ออกเลย
<laughs> สร้างปากบอกเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตีนตุ๊กแกวะ
ตุ๊กแกผี ฉายาเรา
เพิ่นนัดลาเพลงใหม่มื้ออื่น แล้ววะ เราก็ต้องสอบ อย่าปล่อยให้ฉันอย่าปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเล่นกีตาร์ให้เมื่อคืนนี่ซ้อมแล้ว
บัว
<laughs> หิวใจนะถามไม่บีมึงไปยังพ่อซ้อมเมื่อคืนนะเมื่อคืนน่ะ เพลงหิวใจ
หิวใจปะเนี่ย
เพลงขึ้นนะ อุ๋งอิงบ่เสียว่าเขาเล่นกีตาร์เพลงหิวใจเพลงขึ้นนะเมื่อคืน
โอ้ย แม่ ปิดหูกับบ่ทัน
บอกว่าถ่ายคลิปให้แน่ว่า
เพลงเขาม่วนๆเลยสิศูนย์ก่อน
จะปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
พ่อหิวเหรอคะ
หิว
พ่อหิวอะไร
หิวใจ
โอ้เราใส่เสี่ยวหญิงกูแล้วนะ
เออ โอ้แสดงว่าเอาใส่เอาขึ้นโชว์เล่นปะ เอาไว้โชว์เล่นปะ เออจะได้ฟังเพลงใหม่ละบัดนี้ เอาที่ล่ะ แต่ว่า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้บ่บุแกมมี่ นะ เพลงคืน เอาถือไว้ไปหอยไว้นะ สวัสดีสองสาว สวัสดีจ้าเบ้ยเป็นตาฮักไหลเป็นสาว คือเป็นสาวไว้เถอะเย่คือแป๊บเดียวเนาะ ว้าปีหน้าที่ไม่ได้ขึ้นล้ำกับอาโจทั้งหมดนี่
อะไรพอแน่ได้เนาะ
เออ
นี่ไฟมันอะไรเงี้ยน่ะ
ว้าโซเฟียกับพ่อโซเฟีย สุดยอดเลย สวยมากสองสาว
ไฟ
หัวงามกู <laughs> ฝากพี่น้อง ติดตามผลงานน้องโซเฟียกับน้องลีย่าด้วยนะครับ
ไอ้ยังก็เฮือนน่ะ เย่เชอรี่เชอรี่เอาเชอรี่มาใส่นี่ขามเลยเนาะ
เห็นเหรอ
พอดีพอดีกันเลย
น้อยๆเนาะ เป็นสาวไว้ขนาด พรุ่งนี้ไปอีกไหมนี่ อยู่หนองแสง ซ้ำสูงฝุ่นก็ยี่ห้อบ้าน ครับ
มองไปสักคนเกือบ
ครับ
ก็เป็นแล้วค่ะ
ไม่ได้กินแล้ว อึ่งไข่ ขอโทษขออภัยสำหรับผู้กินครับ แต่ว่าขั้นผู้กินผู้ที่เคยได้กินก็อีรู้จักรสชาติเนาะพ่อเอกเนาะ อธิบายบ่ถูก
เหมือนยังค่ะ
คือ ฮะ กินข้างนี้อีก พี่จี้กินไหม ไม่ทานพวกเดียวกัน
ไม่ทานพวกเดียวค่ะ
<laughs> ถามครูเอกแล้วครูเอกก็มาทานพวกเดียวกันแต่
แต่กบเรากินอยู่นะ
หืม
กบกินอยู่แต่ว่าหนูบ่กินอย่างเดียว
กินคนเดียวกันสิ
ไข่ๆเลยครับพี่น้องครับ
หวานดีดี มันเหี่ยวเลย
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็มักกินสเต็กกินพิซซ่าเนาะ อุ๋งอิง เรากินต้มอึ่งกับซอยจุ
กับซอยจุ
แต่ว่ารอบนี้มันแซ่บอีหลี
พี่หมอนไม่กินหรืออึ่ง
ไม่กิน
ทำไมอ่ะ
น่าสงสาร
น่าสงสารบอกได้ไข่เต็มท้อง
มันมาเบิดตน
ขนาดตัวเองยังไม่เคยไข่เหมือนอึ่งเลย เออ
แบบใด
อึ่งอะมันไข่มันจะได้สงสารตรงไหน
มันน่าสงสาร
มันมีคู่แล้วมันก็มีไข่
มันอย่างนี้แล้วมันก็ทั้งตัวเลย
<laughs>
น่าสงสาร ตาเหลียว
ตัวเองอ่ะมีแต่คู่แต่ไม่มีไข่ เออ
พ่อนน
อันนี้อึ่งอ่ะมันมีคู่แล้วมันมีไข่ด้วยมันจะน่าสงสารตรงไหน
ผู้หญิงสมัยใหม่นะมีไข่นะ
<laughs>
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
อันนี้เลยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ครับ
อุ้ย
ผู้ชายครับ
คือเงี้ยอย่าง คือเงี้ยอย่างแต่เนี่ย
ช่วงเวลาพักผ่อนครับรีแลกซ์หมดคิวของหญิงนะครับ เพิ่นก็มากินอึ่งอ่าง
ว้ายดากมันสวดโตอยู่
<laughs> อึ่งด่างส่วน
อย่าไปกินถือกันนั่นมาเด้อลูกแมงเมามาเด้อ แมงเมากับใหญ่เท่ากับใครเลย
โอ้ พ่อใส่ตัวแรกยำกบเข้าไปเลยแมงเมา นึกว่าแต่ไข่
เอาว่าใคร แสบปะ
มันก็
แสดงว่ามัน
ถือกินแมงเมา แมน
คนน้องเด็กมันจะใส่ค่ะ
เนี่ยมันจะบ้านย้ายสั่งไว้ให้
น่าจะรู้
สั่งย้ายไว้ถ้าฝนตกปั๊บ
น่าจะอยู่หูหลังสวม
โอ้ย
เอามันไปทั้งหน้า เป็นปะ
ก็บอละอยู่ในป่าอย่างดี
แต่ว่ามันมาแต่สวม
ปะ
หลังห้องน้ำแม่นปะ
<laughs> บอกซะๆอยากอึงเลย เอออุ๋งอิงเคยเฮ็ดคลิปกับพ่อโจกินอึงอยู่ไสวะอยู่ภูเขียว เห็นวะช่วงนั้นอันนั้นกำลังดังอีหยังก็
โอ้พระเอก
ที่เอาไม้จี้แล้วก็ <laughs> น่ะ เออ โดนเลยเด้เนาะ
น้องหญิง
เออน้องหญิง เอาเสียงอึงไม่ใส่ กบนอนอู
เอาอันเดียวกันด้วยเนี่ย
เอาไป
นี่ไหมเอาไม่ได้เปิดเสียง
กบนอนอู
เออ เอาคือพร้อมกัน
แต่ใจน้องห่วงบ่ แผนการเขาโหดร้ายบางเขาหลอกบางเขาลว
Happy birthday
ขอบคุณแม่บีด้วยนะคะ ขอบคุณ
เฮงๆปังๆนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะ
เอาจะได้เดินทางแล้วครับพี่น้องครับ มื้ออื่นครับค่ำนี้เจอกันที่โรงเรียนบ้านโคกสว่างตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี นะครับแล้วก็ฝากวันที่17กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ เอาเดินทางแล้วครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ